เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 สื่อมวลชนจากประเทศไทยพร้อมคณะได้เข้าเยี่ยมชม และดูงานเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการรักษามะเร็งได้มีโอกาสสัมภาษณ์คณะผู้บริหารและแพทย์ โดยมีผู้อำนวยการหวังหวายจงการต้อนรับอย่างอบอุ่นผอ.ปานจงหัว ผู้อำนวยการคีโมเฉพาะจุดผอ.เฮ่อเจียนหนิงบรรยายวิธีการรักษาด้วยเทคนิคบาดแผลผอ.เผิงเสี่ยวชื่อผอ.แพทย์ประจำชั้น 6 คุณหมอใต้เหวินเยี่ยนหมอมะเร็งเต้านมได้แนะนำศูนย์ป้องกันรักษามะเร็งเต้านมพร้อมอธิบายวิธีการรักษาอย่างละเอียดทุกขั้นตอนนักธุรกิจและสื่อมวลชนไทยทึ่งเทคโนโลยีการแพทย์โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่นวัตกรรมรักษาโรคมะเร็งด้วยเทคนิคแบบบาดแผลเล็กใช้เวลาพักฟื้นในระยะสั้น
เกี่ยวกับเรื่องการสังเกตการโรงพยาบาลว่ามีประสิทธิภาพขนาดไหน แล้วก็มีนักข่าว เพื่อนๆมาร่วมการถ่ายทำ ข่าวด้วย ส่วนตัวผมเองชื่อคงธัช เตชะวิเชียรนะครับ ขอบคุณครับ
来这边非常开心，就是能来我们医院呢参观我们医院，了解
การรักษาแบบบูรณาการบาดแผลเล็กอีก 21 เทคนิคมีเป้าหมายด้านการรักษามะเร็งเป็นหลักได้ผ่านการรับรองคุณภาพสถานพยาบาลมีความโดดเด่นในด้านการรักษาแบบเฉพาะจุดบาดแผลเล็กผสมผสานระหว่างแพทย์แผนจีนและตะวันตกโดยมีเทคโนโลยีรักษามะเร็งที่ทันสมัยถึง 18 อย่างได้แก่การใช้คีโมเฉพาะจุดการรักษาโดยใช้ความเย็นการปลูกถ่ายเซลล์ภูมิคุ้มกันการรักษาด้วยคลื่นวิทยุมีดนาโนเทคโนโลยีการรักษาด้วยแสงเลเซอร์การรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟโดยรักษาผู้ป่วยมะเร็งมาแล้วหลายหมื่นรายซึ่งทุกปีจะมีคนไข้จากประเทศไทยเวียดนามฟิลิปปินส์บังคลาเทศกัมพูชามาเลเซียซาอุดิอาระเบียญี่ปุ่นและไต้หวันเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
เราก็มีผลมากๆนะคะคุณหมอก็แนะนำว่าพวกการออกกำลังกายนะคะแล้วก็รักษาสภาพจิตใจให้ไม่เครียดมากเกินไปแล้วก็ ใช้ชีวิตประจำวันให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบระเบียบมากขึ้นเนี่ยแล้วก็ดำเนินชีวิตให้ดีเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ค่ะ
谢谢大家啊。
ค่ะขอบคุณนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาดูงานนะคะที่โรงพยาบาลเรานะคะ
我给他们介绍一下吧。
ที่เป็นแผลตรงนั้นเห็นไหมคะอันนี้คือเข็มนะคะแทงตรงไปจุดที่ก้อนมะเร็งนะคะคุณหมอเห็นจุดชัดเจนเนี่ยคุณหมอจะ ถึงจะยิงความเย็นเข้าไปตรงบริเวณจุดนั้นนะคะ在这里看คุณหมอแทงเข็มที่เราเห็นเป็นแผล
等一下把这个冷冻再看一下。
ตอนนี้คุณหมอขอความเย็น ไป ความเย็นในการรักษาโรคมะเร็งเป็นมีดเยี่ยม ท่านนี้นะคะเป็นหัวหน้าพยาบาลประจำชั้น6 ชั้น5นะคะชั้น5ชั้น5
อ๋อ อ๋อชั้นห้าเลย
ค่ะ
ทางกลับคณะสื่อมวลชนไทยยังได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมนางเจน สตรีชาวไทยวัย 44 ปี ที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่ 3
สบายไหมครับ สบายค่ะ ที่ประเสริฐให้คำปรึกษาเหรอครับ
ใช่ครับ
อุลตราซาวด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี CT สแกน ครั้งเว้นครั้ง เขาก็จะมี step ให้เราอยู่แล้ว ซึ่งคุณหมอก็จะบอกก่อนที่เราจะบินมาในครั้งต่อไป
ไหนค่อนข้างเหมาะสมเนี่ยผลการรักษาก็จะดียิ่งขึ้น
哦，这个手术啊，就说治疗，比如说有很多项治疗项目啊，临床会根据病人检查的各项检查结果做了评估了以后，会一项一项的，它药物它就针对一个靶点，它你基因不是一条长链吗？它针对其中的那个基因突变的那个点。这个我们是跟
วันจะมีผู้ป่วยมะเร็งนานาชาติ
这个我们是
อ๋อหมายถึงว่า โอเค
โอเค
เชิญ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 นะเอาภาพใหญ่ภาพใหญ่รวมก่อน
给所有人比个大拇指吧。好，来，3、2、1，再来一个3、2、1。